สวัสดีค่ะ วันนี้วไลรักษ์พรรณไม้ พาเพื่อนๆมาชมสวนกันนะคะ สวน ไม้ประดับไม้มงคล และไม้ฟอกอากาศเหล่านี้นะคะ คือคลิปก่อนๆเราได้พูดถึงปัญหาที่เกิดกับบอนสี ที่เลี้ยงในตู้นะคะ ซึ่งเกิดจากมีปัญหา ต่างๆที่เคยได้ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมไปแล้วนั้น ทีนี้มาดูปัญหา ที่เกิดกับบอนสีที่อยู่นอกตู้นะคะ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมคะ นาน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 ไปแล้ว นี่แหละค่ะ เจ้าตัวปัญหา ที่ ทำให้บอนสีของเรา เกิดความเสียหาย ไม่น้อยเหมือนกันนะคะ บอนสีที่อยู่นอกตู้ เมื่อเจอเจ้าตัวเมื่อตะกี้เขาเรียกว่าจิ้งเหลนนะคะ จิ้งเหลนจะมาขุดกระถางเราค่ะ ช่วงนี้จิ้งเหลนที่สวนวลัยรักษ์พันไม้เยอะมากๆเลยค่ะ มาขุดบอนสีในกระถางบอนสีเป็นรูเลยค่ะ ใต้ก้นกระถาง เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมดูนะคะ ว่ามีต้นไหนบ้างที่โดน นี่ไง นี่กระถางบอนสี กวนอิมเราค่ะ นี่คือผลงานของเจ้าจิ้งเหลนนะคะ ขุดเป็นรูเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้อื่นๆก็ โดนผลกระทบจากเจ้าจิ้งเหลนเหมือนกัน เยอะ เยอะเลยค่ะ เช่น เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่คือกระถางที่เราเพาะ เพาะเลี้ยง เมล็ด แคคตัสนะคะ กระบองเพชรนะคะ คือเราได้เพาะเมล็ดไว้ แบบนี้นะคะกำลังโตกันเลย แต่เจ้าจิ้งเหลน ดูค่ะ ทำแบบนี้เลยค่ะ หลายกระถางมาก แม้แต่ กระบองเพชร ต่างๆ เขาก็ขุดรูนะคะ ตายไปหลายต้นเหมือนกัน เนี่ย เจ้าจิ้งเหลน เพื่อนๆคนใดมี สูตร กำจัดเขาออกไปจากสวนได้บ้างคะ เยอะมากๆช่วงนี้หลังจากที่ ฝนตกมา เข้าหน้าร้อนแล้วก็ฝนตกช่วงนี้ รู้สึกว่าจิ้งเหลนเยอะกว่าปกติค่ะ เมื่อก่อนหน้านี้ก็มีนะคะ แต่ไม่ได้เยอะขนาดนี้ กำลังเริ่มเลยค่ะกำลังเริ่มทำความเสียหายให้กับกระถางของเราค่ะ กระถางบอนสี แต่ว่า วันนี้ จุดเด่นๆอยากให้เพื่อนๆชมบอนสีที่เลี้ยงนอกตู้กันนะคะ นี่ค่ะ ไม่เคยมีปัญหาเลย เป็นบอนสีบ้านๆเลี้ยงนอกตู้ อยู่กันตามประสา แต่ทว่า ไม่งอแง มีแค่ช่วงฤดูหนาวที่ผ่านมาพากัน พักตัวทิ้งใบไปลงหัวไปกันบ้าง แต่หลังจากนั้นเจออากาศ อบอุ่นร้อนขึ้นมาก็พากัน แตกยอดแตกใบแตกหน่อกัน ตรึมเลยค่ะ เยอะมากเลยกำลังสวยงามมากๆเลยค่ะ บอนสีที่เลี้ยงนอกตู้ของเรานะคะ บอนสีบ้านๆแต่ว่าความงามของน้องนางก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ไปจากบอนสี เทพๆทั่วไปเลยนะคะ นี่ บอนบ้านๆแต่ทว่า พอเขา กางใบโตขึ้นมาเต็มที่ความสวยงามของเขาก็มีไม่น้อยนะคะ อย่างเช่น ต้นนี้ช้างเผือกใบบัว น่าจะเป็นใบบัวหลวงหรือไม่ก็ใบบัวกระด้งเลยนะคะ เพื่อนๆคะ ดู อันนี้อยู่แค่ ปลายใบนะคะ กับมือของเรา เพื่อนๆดูว่าใหญ่ขนาดไหน ใหญ่โตขนาดไหน นี่เลย สวยงามที่สุดในสวนเลยค่ะ ตอนนี้ให้เขาเป็นนางเอกแล้วนะคะ ช้างเผือกใบบัว ใบใหญ่เท่ากับใบบัวกระด้งเลย สวยงามมากค่ะ เห็นแล้วก็ชื่นใจค่ะ บอนสีบ้านบ้าน ความงาม ไม่บ้านบ้านเลยนะคะ เหมือนกับว่าเราได้เทสีลงไปในใบบัวเลยนะคะ กระจาย ออกมา สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ บอนสีบ้านๆแต่ความสวย ระดับ คอนโดเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่ วันนี้ พาเพื่อนๆชมบอนสีบ้านๆกันนะคะ สวยงามไหมคะ สำหรับเราเราว่าไม่ได้แพ้บอนเทพเลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพร้อมกับความสวยงามของบอนสีบ้านๆช้างเผือกใบบัวนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับความ ที่เข้ามาติดตามได้รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ